กราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับผม JUKGY แล้วครับ วันนี้เราจะมาสุ่มหาประธานเป้นะครับหรือว่านินจาเต่าของเรานะครับ กับการอัปเดตวันพฤหัสวันนี้แล้วนะครับก่อนอื่นไปเอารับของเลยนะครับวันนี้มาแป๊บเดียวทอง7 ปีโอ้โหโคตรเยอะ โอ้โห1,000ได้ไม่ต้อง70 1,000แล้วคนดูนี่จะพาไปดูที่50ตัวเนี่ยแจกอันนี้ด้วย ทีมของอันเนี้ย เนี่ยเห็นไหม บูโน่ ฟอนเดส แมนยูทองมี 1,100 ว่าคนดู พาไปดูคนดูตัวเนี้ยดีนะใครมีแมนยูอ่ะไปหากันเด้อคนดูเนี่ยสุ่มฟรีหนึ่งรอบด้วย นี่นะจ๊อบมาสุ่มนี้ให้ดูนะจ๊อบสโคเนี่ย SM อะไร CMF SM อะไรอะโอพีเยอร์สไตล์นี่ดีนะคนดูจบสกอร์ดี จบสกอร์ดิไหนอ่ะนี่82ยังไม่ได้อัพเลยเนี่ย ใช้ได้เลยคนดู CMF มีบูทมีหม่งมีตรงนี้ชิตติ้ง ไม่มีแต่ประทัดนะคนดูแต่ก็ได้อยู่งานพาร์ท โชว์ไทม์นี่ก็ดีคนดูไอโชว์ไทม์อะ ไอพวกการ์ดเนี่ยการไฮไลท์อะ ดีหมดอะ พาสุ่มดูการันตี50ผมเข้าได้ทองไม่รู้จะออกไหมนะแต่ไม่น่าสุ่มนี่เรื่องที่มาหานินจาเต่าของเราหรือประธานเป้สุดหล่อร่างตัดผมแล้วนะคนดูโปรเฟสเซอร์ ตอนที่100นะคนดู วันนี้ธรรมทัศน์ให้สกิลมาดีขาดแค่ลงแรงชูตติ้งนะคนดูกับของ ลงแรงก็เลือกใครจะใส่ก็ได้ตัวอื่นก็น่าจะดีนะคนดู แต่งั้น11ตัว เสื้อขาว ก็ตัวเขามาใหม่อีก3ตัวนะคนดูไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ มาคนดู เปิดกันก่อนเลย ต้องการจานเป้ตัวนี้สุด3 3 3 1 1 2 3ประธานเป้ มา1 2 3มาครับ ตึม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  สีเขียวสีเขียวเสื้อสีขาวเสื้อสีขาว เสื้อสีขาวสีขาวปะสีขาวโอ้โหเบอร์45โกใส่ถุงมือแบบนี้โกนะนี่โอ้โหแต่หัวร้อนเหมือนจานเป้เลยว่ะ TK76 โก โคโคโด โอ้โห ชื่อเฟี้ยวยังโอ้โห เสื้อขาวแล้วจานเป้โอ้โห ตัวโหลเลยมั้งเนี่ย โอ้โหดวงอะไร พักเลยงี้ มานี้ดีกว่าคนดู รอบแรกจะมาไหม 333 เหมือนเดิมคนดู หนึ่ง สอง สาม มาเหอะคนดู ขอละ ขอละ หนึ่ง สอง สาม มาเหอะคนดู มา ผู้แตก โอ้โห โอ้โห ขาวโพลน ขาวโพลนนี้ โอ้โห ไม่มีสีให้เปลี่ยน โอ้โห ขาวโพลน โอ้โห พักเลยคนดู บรู อย่างรั่วเลยจับ สุ่มฟรีเดี๋ยวทองก็ดองไปเรื่อยๆ คนดู ผลประกอบการคนดู ก็มีสามตัวนะ ตัวแจกฟรีตัวหนึ่ง บรูโน่ เฟอร์นันเดส ตัวนี้ MF ตัวดีนะคนดู ใครยังไม่มีหาเล่นเด้อ ลุกทำทุกอย่างได้หมด โอ้โห ไปเยอะด้วย โอ้ สกิลให้มาดีนะเนี่ย สกิลถือว่าครบ ขาด double touch ผมไม่รู้ชอบ double touch จัดคนดู ก็ได้มาหนึ่ง แล้วก็พี่โกของเราอีกหนึ่ง 76 ป่ะ โก 76 กับแมนยูอ่ะ เออ ช่างมันเถอะเนี่ยนะ โกเนี่ย กับแมนยูเมื่อกี้ ไปไหนวะ นี่เหรอ ไม่รู้แหละ โคตรรั่ว ช่างเถอะคนดู วันนี้มาสุ่มให้ดูแค่นี้แหละ วันพฤหัส เดี๋ยวพฤหัสหน้ามาสุ่มให้ดูอีกนะ คนดู ทองเราเพิ่มไปเรื่อยๆ รอลุงลูมิติเก้ สำหรับวันนี้ไว้พบกันใหม่คนดู บ๊ายบายและสวัสดีครับ